ครับมื้อนี้สิมาเปิดพัสดุนะครับผม ของฝากจาก เอฟ ซี นะครับ มันสิเป็นหยังเนาะครับ มาเบิ่งกันนะครับผม
เป็นระเบิด
<laughs>
เปิดมาเป็นพลัก
มาเบิ่งกันนะครับเนาะ
ที่ส่งของมาให้
มารอลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิเป็นกล่องอะไรนะครับ มีหยังอยู่ในเนาะครับ
อย่างนี้
นี่ครับผม
เปิดออกมาแล้วครับ บักคำผาน Channel
ของฝากจาก เอฟ ซี นะครับ ของฝากจากกาฬสินธุ์นะครับผม เป็นหยังครับพี่น้องเบิ่งเด้อครับผม
นี่คืออะไรครับ งูสิงครับ
<laughs> ยังล่ะคือบ่เห็น <laughs> เฮ้ยหน่อยเด้อ
แม่งแข้งเขาปนกับเขานั่นตัวเนาะ
เอาแกะเรื่องนี้
คนเขาบอกหน่อยแท้ไม่อ่อกนี่
นี
คนไห้ก็ดีแล้วตัวเนาะ แม่งแข้งมาปน
<laughs> นี่ครับพี่น้องแมงแคงครับแมงแคงนี่ครับผม
ท่านใจอยู่ตัวเนาะ
นี่ครับ
ท่านใจอยู่ติ
ก็มีก็ฟัง
ฮะ